สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ ที่เก่าและใหม่นะคะ หลอนค่ำคืนพิศวงวันนี้นะคะ มีเรื่องเล่าที่ประสบการณ์จริงจากคนทางบ้านมาเล่าให้ฟัง และแอดเองอยากถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนฟังเรื่องนี้ และเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ชอบผิดลูกและผิดเมีย เรื่องนี้อาจจะไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ แต่เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้คนที่ได้ฟังและรับชม เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าจับผัวเจอผีกอไผ่นะคะ เรื่องเล่าผัวเมียเป็นเรื่องโลกแตกนะคะ ทุกคน สำหรับหลายคนแต่ละคู่นี้ไม่ธรรมดานะคะ ทุกคน เป็นเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงคนในหมู่บ้านนะคะ ของพี่เองนะคะ ผัวชื่อเขียวนะคะ เมียชื่อนางนะคะ เขาอยู่กินกันประมาณสัก 20 ปี แล้วมีลูกสองคนนะ และลูกของเขาไปทำงานที่เกาหลี ส่งเงินมาให้พ่อแม่ตามปกติเลยนะคะ บ้านนี้มี เขาเรียกว่า บ้านนี้นะคะ มีควายอยู่สามตัว เรื่องมีอยู่ว่า เมียสงสัยว่าผัวมีเมียน้อยนะคะ ยายนางก็จับตามองดูเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคน แต่ที่โรงเรียน หลังโรงเรียนนะ มันจะมีกอไผ่อยู่นะ ต้นใหญ่ๆ อยู่สองกอนะคะ ยายนางเดินไปนะคะ เดินไปจอบผัวอยู่ที่หลังโรงเรียนต้นกอไผ่นั้นทุกวันทุกวันนะคะ เดินไปเห็นผัวกำลังกอดกับชู้รักนะคะ แต่ไม่คาดคิดกอไผ่ต้นนั้นนะ มันโน้มลงมานะคะ ถึงดิน มีเงาดำๆ ยืนอยู่กอไผ่นะคะ ยายนางเลยบอกว่าลูกอยากเห็นในสิ่งที่เห็นที่ลูกอยากเห็นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กอไผ่ก็เริ่มโน้มขึ้นไปตามปกติ แล้วยายนางก็เดินเข้าไปหาคู่นั้นเลยว่า มึงทำอย่างนี้ติ เป็นอย่างนั้นตินะคะ มึงมักแบบนี้บ่ บางนี้เขาก็เถียงกันนัวเนียนัวเนียเลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นยายนางเขาก็กลับบ้านไป เขาฝันเห็นผู้หญิงที่อยู่ตรงกอไผ่ท้องกลมนะคะ ก็เล่าเรื่องว่าเห็นผัวมึงอยู่ตรงนั้นกับอีชู้รักคนนั้นหลายเดือนแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นอาทิตย์ เห็นนานแล้ว กูสงสารมึง กูเลยมาบอกมึงนะคะ หลังจากนั้นยายนางก็เห็นภาพที่ไม่น่าอยากจะเห็น คือผีตายโหงท้องกลมที่อยู่ตรงต้นกอไผ่แหวกท้องออกมาลูกไหลบลืด ในฝันว่ายายนางก็วิ่งวิ่งวิ่งหนีร้องอ้อยอ้อยอ้อย วิ่งไปทั่วเลยนะทุกคน หลังจากนั้นผัวที่เป็นที่รัก ยายนางบอกว่าถ้ามึงเลือกมัน มึงก็เอาไปอยู่ด้วยนะ แต่ว่าผัวของยายนางเลือกยายนาง ก็เลยเลิกจากชู้รักคนนั้น แล้วก็ขายงัวขายควายหมดเลยสามตัว แล้วกลายเป็นคนมาหาของเก่า ภาษาอีสานก็เรียกว่าของฮ้างนะคะ ทุกคน เรื่องเล่านี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าครอบครัว ถ้ามีรักเดียวใจเดียวมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคน อย่าริที่จะไปหาผัวน้อยเมียน้อยกันเลยนะ อยู่กันเป็นครอบครัว ลูกก็ทำงานดีอะไรดีนะคะ ทุกคน ฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์และสอนใจด้วยนะทุกคน